โอเคครับ ตอนนี้เราเข้าในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เรียบร้อยที่เห็นไอ้หัวแตกไปสิบหกตายสองสกอร์เอาเรื่อง เอาละครับผม สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่เกม Point Blank นะครับผม อยู่ผมคนเดิมนะครับผม DUSIT GAMER นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับปืน SC สองพันสิบ นะครับผมอ่า เป็นตัวปืน Battle Pass ที่เราจะได้ถาวรในเลเวล สี่สิบห้า นะครับผม แต่ว่า เราก็ไม่ได้ว่าเราจะอดใจที่เราจะไม่ได้ใช้จนถึงเลเวล สี่สิบห้า นี่มันมันก็ไม่ใช่นะครับผม ตัวเกมก็ได้มีการแจกตั้งแต่เลเวล สิบ แล้วล่ะ เลเวล สิบ เนาะอ่าสำหรับสายฟรีเนี่ยจะได้ปืน SC เนี่ยตอนเลเวล สิบ ซึ่งได้เนี่ยจะได้เป็นจำนวนวันนะ จะไม่ได้เป็นถาวรอ่าสำหรับอันนี้สำหรับสายฟรีนะ สายฟรีเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ลองเล่นปืนนี้อยู่ก็คือตอน Battle Pass Level สิบ นะครับผม ส่วนคนที่ซื้อ Battle Pass อยู่แล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าคุณคุณจะได้แหละประมาณเวลห้าหรือเวล ก่อนเวลสิบนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิด Battle Pass ให้ดูที่คุณจะได้ปืนนี้มาเนาะเอ่อแล้วแน่นอนสำหรับคนที่ซื้อ Battle Pass เนาะพอพอเล่นจนถึงเลเวลสี่สิบห้า คุณก็จะได้ปืน SC สองพันสิบ ถาวรไปในครอบครองนะครับผมอันนั้นเป็น เรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับผมก็ ปืนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะก็มีการเพิ่มเก็บเสียงมาแค่นั้นเองก็ไม่ได้แตกต่างจากปืนตัวเดิมเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของการอ่าชื่นชอบเรื่องของตัวเก็บเสียงเอ่อหรือ silencer เนี่ยเออไม่รู้ออกเสียงถูกไหมแต่ให้เข้าใจ ให้เข้าใจตรงกันนะหมายถึงที่เก็บเสียงหรือว่าจุกนั่นเองเนาะเออมันก็จะเพิ่มเรื่องของความ ความเงียบเวลาเรายิงหรือว่าความเท่อ่าบางคนอาจจะชอบเสียงแบบจิ้ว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 อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันแล้วแต่ความชอบเนาะแต่ผมมองว่า SC จุกเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่เราควรที่จะเก็บเก็บไว้เล่นหรือเก็บสะสมไว้มันก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่เท่นะเออเนาะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบเรื่องของตัว status ของตัวปืนกันนะครับผมระหว่าง SC ธรรมดาเนาะ อ่า ตัวนี้ เปรียบเทียบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือน เดี๋ยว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  เหมือนเปรียบเทียบต้องอยู่ในนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มันเปรียบเทียบกับตัวปืนของเราไม่ได้ฮะโอเคไม่ว่ากัน อ่ะเดี๋ยวเราไปของ SC แล้วกันเนาะอ๋อเราเปรียบเทียบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม power เท่ากันนะครับ status ทุกอย่างเท่ากันเลย นะครับผมเท่ากันเพราะว่าตัวเนี้ยมันเขียนท้ายไว้ว่าเป็นตัวตัวดั้งเดิมนะครับเป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่ได้แตกต่างนะครับแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่ตัวนี้จะมีให้ก็คือเรื่องของเอฟเฟกต์เวลายิงแล้วก็ลายปืนแล้วก็ใส่ใส่ที่เก็บเสียงหรือใส่ silencer ให้นะครับผมซึ่งตัวเดิมเนี่ยจะจะไม่ได้มีอะไรให้เนาะก็คือจะเป็นธรรมดาพื้นๆเลยเนาะซึ่งเมื่อปืนกระบอกนี้เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะครับผมที่ทุกอย่าง status เท่าเดิมแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้มาคือได้เอฟเฟกต์ตอนยิงแล้วก็ได้ที่เก็บเสียงมาซึ่งมันทำให้เราแบบ มีอารมณ์ หรือว่ามีความอยากเล่นมากขึ้นเนาะแบบเฮ้ยถึงแม้เป็นเป็นปืนธรรมดาแต่มันก็ กูก็มีที่เก็บเสียงนะเว้ยเออเอฟเฟกต์กูก็มีนะอะไรอย่างเงี้ยเออนะ สำหรับปืนตัวนี้เนาะโอเคครับผมก็คร่าวๆประมาณนี้จบเลยนะครับผมซีรีส์เนี้ยมันถูกทำขึ้นมาพิเศษเนาะมันจะมีรายละเอียดของไอเทมอยู่ตื้อๆอะไรก็ตามนั้นนะครับผมเราไม่ว่ากันนะเรามาดูเรื่องของ Battle Pass เนาะ Battle Pass เนี่ย เราจะได้ตอนเลเวลหกนะครับผมสำหรับคนที่ซื้อพรีเมียมนะพรีเมียมหรือคนที่ซื้อ Battle Pass อ่ะจะได้ปืน เอส ซี มามาทดลองเล่นเนี่ยตอนเลเวลหกนะครับผมส่วนถ้าใครไม่ได้ซื้อเนี่ยจะได้มาเล่นในตอนเวลสิบนะครับผมเวลเวลสิบเนี่ยท่านผู้ชมจะได้มาเล่นนะครับจำนวนหนึ่งวันเนาะเอ่อแต่ถ้าเป็นพรีเมียมเนี่ยจะได้มาสามวันตอนเลเวลหกนะครับผมก็อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็สายฟรีก็ยังได้ลองเล่นอยู่นะครับก็ จี เอ็ม ก็ยังใจดีเนาะสายฟรีก็ยังยังยังได้ลองเล่นปืนตัวนี้อยู่เนาะ แล้วก็สายฟรีจะได้อีกทีนึงหรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะ สายฟรี สายฟรีได้แค่รอบเดียวนะครับผมสายฟรีรอบเดียวได้ทดลองแค่เลเวลสิบรอบเดียวนะที่เหลือจะเป็นของเอ่อ Battle Pass Premium สำหรับคนที่ซื้อไว้ก็จะได้จะได้จะได้เรื่อยๆนะ มันมันมีแจกเรื่อยๆอ่ะอ่าไหนวะนี่นี่เลเวลเลเวลยี่สิบห้าได้อีกสามวัน แล้วก็ เลเวลไหนกันมันก็มีแจกนะอ่านี่นี่ เอ้ยไม่ใช่สิอันนี้มันถาวรไม่เกี่ยว อาจจะแจกรอบนั้นอีกรอบเดียวแหละอืมโอเคครับผมรายละเอียดก็ประมาณนี้สำหรับปืน Battle Pass เนาะ ปืน SC สองพันสิบ นะครับ Battle Pass เนาะเดี๋ยวเราจะ ไปเล่นกันเนาะส่วนเรื่องของฉายาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม เรื่องของฉายาเนี่ยซึ่งตัวตัว เอส ซี เนี่ย ฉายาเพิ่มเสียงแป๊บนึงนะโอเคสามสิบไปแล้ว เอส ซี เนี่ยมันเป็นปืนที่มันยิงนิ่งอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นฉายาที่จะใส่เนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นคุมสี่อยู่แล้วส่วนฉายาช่องที่สองเนี่ยเลือกเอาเลยนะครับว่าจะใส่ตัวไหน จะใส่เป็นฉายาสไนสี่ก็ได้เออเพิ่มความเสียหายระยะไกลเพราะว่าตัว เอส ซี เรามันยิงในระยะไกลอยู่แล้วหรือว่าคุณจะใส่เป็นฉายามีดก็ได้ให้คุณวิ่งเร็วไอ้วิ่งเร็วเนี่ยผม มันวิ่งเร็วเนี่ยเราเราไม่ได้ให้วิ่งเร็วในตอนถือปืนนะหมายความว่าเวลาเราถือมีดเราจะได้วิ่งเร็วไงเออเพราะว่าตัวปืนอ่ะมันนิ่งอยู่แล้วเราใส่คุมสี่ไปเพื่อให้ปืนมันนิ่งเออเราจะใส่ความเสียหายเอ้ยเราจะใส่ความแม่นยำนัดแรกไปมันก็ไม่มีผลเพราะว่าตัวปืนมันแม่นอยู่แล้วเนาะจะใส่ลั่นสี่ไปมันก็ไปขัดกับคุมสี่อยู่ดีก็ไม่ได้จะใส่เพิ่มความแม่นยำก็ปืนมันแม่นอยู่แล้วไงเออก็ไม่ต้องใส่เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่สองฉายา ที่เราจะใส่ได้ถ้าเราจะใส่สองช่องก็ใส่อย่างนี้ก็ได้ นะแต่กระสุนกระสุนมันจะช้านะแต่ยิงในระยะไกลเนี่ยปืน เอส ซี เราจะ damage หนักหนักนะหนักอ่าคราวนี้ปืนเราจะไม่ดีดเลยเนื่องจากเราได้ buff จากคุมสี่แล้วก็ได้ buff จากเอ่อ snipe snipe เนี่ยความอ่าความเร็วในการลั่นกระสุนเราลบสี่เนาะเพราะฉะนั้นการลั่นกระสุนเราจะลั่นช้าทำให้ ปืนเราเนี่ยมันไม่ดีดอ่ามันยังไม่ถึงจุดดีดเพราะปืนมันลั่นช้าไงอ่าแต่หน้าที่นี้ผมจะใส่แค่คุมสี่เนาะ แล้วอีกช่องหนึ่งผมจะใส่เป็นฉายามีดเอา เอาเอาไว้วิ่งเออเอาไว้วิ่งไปจุดต่างๆเนาะรายละเอียดจะประมาณนี้หรือว่า ถ้าคุณไม่ใส่มีดคุณก็ใส่เป็นระเบิดก็ได้ไว้ปาระเบิดในระยะไกลเพิ่มรัศมีระยะขว้างของระเบิดบวกหนึ่งเพิ่มรัศมีระเบิดบวกหนึ่งเพิ่มระยะขว้างบวกหนึ่งใส่เป็นฉายาระเบิดตัวนี้ก็ได้เนาะถ้าข้าไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเนาะ ครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เข้ามาก็เจอคนยืนยืนนิ่งเลยนะ โอเคครับเราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่ด่านทะเลทรายนะครับผม เราก็คงต้องเล่นสายซุ่มนะครับปืน เอส ซี เรามันเป็นปืนที่เหมาะสำหรับสายซุ่ม เล่นไป เรียบร้อยหนึ่งตัว ผมว่าคงจะไม่มีใครมาสังหารผมนะ ทีมแดงก็ได้เปรียบนะครับยืนมุมนี้ ยิงไม่โดนหัวว่ะ ถ้าโดนหัวนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเมื่อกี้ช็อตนี้นะ เราจะเปิดมุมมากไม่ได้นะนี่โดนหัวไป ฝั่งนู้นก็เอาเรื่องนะฝั่งนู้นเอาเรื่องนะครับ บนนี้ข้างบนนี้ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ เป็นรถลูกซองเก็บไปวะ โอเคครับหนึ่งตัว กระสุนเราค่อนข้างน้อยนะ ต้องระวังนิดนึง กระสุนมันน้อยกระสุนนะเอ้ยไม่ทันผมไม่ทันหัวไอ้หัวแตกไปสี่หนู ยิงฟรีสปอร์ตเลยครับ <laughs> เฮ้ย ต้นกล้วยเป็นบังวะ จะเอาเอาต้นกล้วยไว้ก็ได้นะเอาเอาไว้บังกระสุน มีข้างบนนี้ โอ้ยโดนล้า ไม่ทันวะ แตกไป เนี่ย เอส ซี อ่ะมันเล่นสนุกนะครับ สนุกสนุก ยิงไม่ทัน เหมือน เหมือนจะไม่มีใครรู้นะผมอยู่ตรงนี้ อุ้ยเพื่อนรักอีกแล้ว อืมไม่ทันไม่ทัน เดี๋ยวเท่ดีนะปิ้ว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 เนี่ย แอซิดอีกแล้วกระสุนจะหมด กระสุนจะหมดอ่ะ อุ้ยอุ้ย ยิงหัวมันแตกเลยเหรอ เอาเรื่องมา โอเครอบนี้เราได้ครับ อุ้ยกระสุนหมด มีใครมีอะไรให้เก็บไหมวะกระสุนหมด ขอแลกปืนได้ไหม กระสุนหมดอ่ะ โอเคได้ได้คลิปได้คลิปได้คลิป โอ้โหเลือดผมเหลือสิบห้าวะ ลบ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  เรียบร้อยตาย โอเค เรามาจุดเดิมของเรานะครับ ต้นกล้วยมันบังวะเออออกไปออกไปมันบังเกะกะเว้ย เรียบร้อยหัวแตกเลยสิ ข้อดีก็มีนะต้นกล้วยหัวแตกไป นี่ตัวนึง อุ้ยยิงไม่ทันว่ะเพื่อนเราตายไปแล้ว หัวแตกไป แจ๋ว สุดยอดเลยนะ เอส ซี อ่ะเป็นปืนที่เล่นสนุกนะแล้ว damage แรงมาก damage ที่สามสิบหน่วยนะ damage พื้นฐานของตัวปืนสามสิบหน่วยถือว่าแรงแรงแรงแล้ว ถึงแม้อาจจะไม่ได้เท่า เอช เค หรือว่า เท่าปืนเอ่อที่มันแรงๆอ่ะแต่ว่ามัน มันก็เป็นมันก็เป็นปืนที่ที่แรงพอตัวเออเอาง่ายว่าแรงพอตัว ไม่ได้แรงเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาเกินไป หัวแตกสองหัว มือมันคลื่นจริงๆเลยวันนี้ ดีมากดีมากน้อง เออเวลาอัดคลิปนี่ได้โชว์เทพหน่อยน้อง เล่นธรรมดายิงเอายิงเอาเลยอัดคลิปนี่โดนเขาลุมสกรรม เมื่อกี้เห็นชื่อแดงนะเดี๋ยวเดี๋ยว มันตายแล้ว ไม่อยากตายนะตรงเนี้ย ระเบิดระเบิดเดี๋ยวขึ้นข้างบนหน่อยดิมีอะไรไหม ยิงไม่ทันยิงไม่ทัน โดนยิงเหลือสิบสองผมอะเหลือสิบสอง ไม่ทันวะ กระสุนหมดกระสุนหมดใส่กระสุนโอ้โหกระสุนเหลือนี่เดียวเองอะ แค่สองแม็กนะ ประเด็นมันก็มาหยุดกันอยู่ตรงเนี้ยจะมาแย่งกันอยู่จุดนี้จุดเดียวนะ หัวแตกไป โผล่หัวมาแตกน้องเลยระเบิด ดีนะผมหลบทัน มาตรงนี้จะมาตรงนี้ อุ้ยโดนลัดอีกแล้วโดนลัดอีกแล้ว ออกมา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 พี่ไปยิงหน่อยเนาะ อ้าวผมไม่เห็นอ๋อตรงนี้ก็เห็นแล้วผมเพิ่งรู้นะเนี่ย มันก็เสี่ยงนะโผล่หัวไปเยอะ โผล่หัวไปเยอะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่งั้นหัวเราจะแตกได้นะ กระสุนจะหมดจริงๆละ ตัวนึงขอยตัวนึงขอยตัวนึงกระสุนหมด ไม่ทันว่ะ อือหือกระสุนเหลือหกนะ โอ้โหใครนั่งปาควันวะเนี่ย ขออีกสักตัวได้ไหมขออีกสักตัวได้ไหมกระสุนลงนัดขออีกสักตัวได้ไหม มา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 พี่ยิงสักตัวเนาะ อุ้ยเหลือสี่นัด อืมแอสซิสไป โอ้ยกระสุนหมดอือจะตายอยู่แล้วแน่ เป็นอาร์ก็ได้ เอา มันไม่ใช่คนเหรอสเปรย์เหรอ เอ้านึกว่าคนมันก็ยิง ไม่ทันไม่ทัน ตายแล้วข้างบนอ่ะตายแล้ว หนึ่งตัว อุ้ย โอ้ยสกอร์สิบห้าตายสองเอาเรื่องครับผมเอาเรื่อง โอ้ยสิบห้าตายสองเอาเรื่องนะเนี่ยสกอร์ โผล่มาโผล่มาขอตัวสุดท้ายได้ไหมเรียบร้อยครับเก็บตัวสุดท้ายครับผมโอ้โหไหนดูช็อตท้ายของเราสิ เอ้ย เท่าไหร่สิบหกตายสองสกอร์เอาเรื่องครับผม